คุณเคยสงสัยไหมว่าพวกสินค้าแบรนด์เนมต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Hermes Louis Vuitton Chanel อะไรพวกเนี้ยทำไมเขาขายดีขายดีแบบโอ้โหจะต้องต่อคิวแล้วก็รอนานมากเพื่อที่จะได้สินค้าเหล่านั้น คุณอยากจะขายดีแบบนี้ไหม วันนี้ครูจะบอกให้นะว่าถ้าคุณอยากจะขายดีตลอดกาลคุณต้องทำแบบนี้ สินค้าแบรนด์เนมพวกนี้ทำไมเขาถึงขายดีขนาดนั้น คุณต้องรู้ว่าสิ่งเหล่านี้เขามีแบรนด์เขาถึงได้เรียกว่าแบรนด์เนมไงคุณเข้าใจไหม เพราะว่าเวลาที่คุณมีแบรนด์เนี่ย คนจะซื้อสินค้าของคุณด้วยความเชื่อมั่น เชื่อใจแล้วก็เชื่อถือ เพราะสินค้ามันมีแบรนด์อยู่แล้ว การมีแบรนด์คือการการันตีว่าสิ่งที่เขาจะได้มันดีมันมีคุณภาพมันเป็นที่ต้องการของตลาด เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสินค้าของคุณมีแบรนด์ คุณก็จะขายดีแบบที่ไม่ต้องมีคู่แข่ง และครูจะบอกให้ว่าในยุคนี้นะคะ การสร้างแบรนด์ที่ง่ายที่สุด คือการสร้างแบรนด์ตัวตน หรือว่าเรียกว่า personal brand personal brand มันคือแบรนด์ตัวตน มันคือแบรนด์ตัวคุณถูกไหมคะ วิธีการที่คุณจะสร้างแบรนด์ตัวตนเนี่ยให้เป็นที่รู้จักข้อที่หนึ่งเลย คือคุณจะต้องแตกต่าง ให้คุณนึกถึงเวลาที่คุณเดินเข้าไปในโรงเรียนหญิงล้วนเนี่ย คุณเห็นนักเรียนเนี่ยแต่งตัวเหมือนกันหมด เสื้อผ้าอะไรทุกอย่างเหมือนกันหมด คุณแทบจำไม่ได้เลยว่าระหว่างที่คุณเดินผ่านนักเรียนกลุ่มนั้นเนี่ยใครเป็นใคร คุณไม่สามารถจำได้เลย เพราะฉะนั้นคุณต้องคิดเลย ถ้าคุณอยากมีแบรนด์ คุณต้องเริ่มจากความแตกต่าง ความแตกต่างอย่างหนึ่งที่ตัวคุณมีอยู่แล้วนั่นก็คือการที่คุณเป็นตัวเองแบบชัดเจน เพราะว่าในโลกใบนี้ถามว่ามีใครบ้างที่เหมือนคุณแบบ100%เหมือนคุณเป๊ะ สำเนียงท่าทางรูปร่างหน้าตาไม่มีถูกไหม เพราะฉะนั้นการที่คุณเป็นตัวเองก็ถือว่าคุณเนี่ยแตกต่าง เมื่อคนจำคุณได้ เขาจะรู้ด้วยว่าคุณเนี่ยขายอะไร เพราะถ้าเขาจำคุณไม่ได้ เขาก็ไม่มีทางรู้เลยว่าคุณเนี่ยทำธุรกิจอะไรหรือว่าขายอะไรถูกไหม ส่วนข้อที่2นะคะนั่นก็คือคุณจะต้องพรีเมียม เป็นแบรนด์ที่พรีเมียม คุณดูดิทำไม Hermes Louis Vuitton หรือ Chanel เนี่ยถึงขายได้ราคาที่สูงมาก เพราะแบรนด์ของเขาเนี่ยเขาวางตัวเองอยู่ในระดับพรีเมียม ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยขายสินค้าที่มีแบรนด์แต่คุณจะต้องไปแข่งราคา คุณก็รู้ใช่ไหมว่ายุคนี้ถ้าเกิดว่าคุณแข่งราคาหรือว่าตัดราคาเนี่ยคุณจะขายดีจนเจ๊ง เพราะอะไร เพราะคุณจะโดนคู่แข่งเนี่ยตัดราคาเยอะมากเลย ใครที่มีทุนหนากว่า ก็จะโดนตัดราคาไป ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีทุนหนาขนาดนั้นเนี่ยสิ่งที่จะช่วยคุณได้ก็คือคุณวางตัวเองไปเลยว่าให้อยู่ในระดับพรีเมียม การที่คุณจะดูพรีเมียมได้เนี่ยมันส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของภาพลักษณ์ของคุณ คุณจะต้องดูดี คุณจะต้องดูแพง คุณจะต้องดูเหนือ เพราะคนเห็นคุณแล้วเนี่ยเขาจะต้องอยากเป็นแบบคุณ คนเห็นคุณแล้วเขาจะต้องเชื่อถือเชื่อใจเลยว่าเฮ้ยคนนี้คือตัวจริง คนนี้คือคนที่ประสบความสำเร็จ เพราะไม่ว่าใครก็ตาม อยากที่จะพูดคุยทำธุรกิจแล้วก็ connect กับคนที่ดูดีอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นความพรีเมียมคือตัวคุณจะต้องดูดีด้วย และสื่อของคุณภาพลักษณ์ฉากของคุณทุกอย่างจะต้องดูพรีเมียม และนั่นจะทำให้คุณขายดีโดยที่คุณไม่ต้องแข่งราคา ส่วนข้อที่3นะคะนั่นก็คือคุณจะต้องเข้าถึงคนให้เร็วที่สุด ในยุคนี้ถ้าใครที่ทำออฟไลน์อยู่เนี่ยคุณเตรียมตัวเลยนะ เพราะว่า คนเนี่ยไม่ได้ออกไปช้อปปิ้งข้างนอกเยอะเหมือนแต่ก่อนแล้วทุกคนอยู่ที่บ้าน ทุกคนสั่งออนไลน์ ทุกคนดูออนไลน์ คนไม่ดูทีวี แต่คนดูมือถืออยู่ตลอดเวลา ถ้าเกิดว่าคุณยังทำออฟไลน์อยู่เนี่ยคุณเข้าถึงคนยากมาก ดังนั้นตัวคุณเองจะต้องเอาตัวเองเนี่ยมาอยู่ในกล้อง เอาตัวเองเนี่ยมาอยู่ในสื่อออนไลน์ซะ เพราะการที่คุณมาอยู่ในสื่อออนไลน์เนี่ยคุณสามารถที่จะเข้าถึงผู้คนได้จำนวนมาก ไม่ใช่แค่จังหวัดของคุณ แต่คุณจะสามารถเข้าถึงคนได้ทั่วโลก การออกกล้องไม่จำเป็นต้องใช้เงินทุนระดับสูง คุณแค่มีโทรศัพท์เครื่องหนึ่งจัดฉากแต่งตัวแต่งกายของคุณเนี่ยให้ดูดี แล้วคุณก็มาพูดหน้ากล้อง มาให้ประโยชน์กับผู้คนหน้ากล้อง เมื่อคนเขาชอบคุณแล้วเนี่ยคุณเข้าไปอยู่ในใจเขา เขาจะเลือกซื้อเพราะว่าคุณคิดดูนะสินค้าหนึ่งอย่างเนี่ยมันไม่ได้มีแค่คุณคนเดียวที่ขาย แต่มันมีเยอะมากเลยเอาคุณยกตัวอย่างกระเป๋าหนังกระเป๋าสตางค์เนี่ยมีใครขายบ้าง เยอะแยะมากมาย แต่ทำไมล่ะทำไมบางคนบอกว่าไม่ฉันจะต้องซื้อแบรนด์นี้เขาอยากซื้อเพราะว่ามันเป็นแบรนด์ของคุณ และเมื่อไหร่ก็ตามถ้าคุณทำ3ข้อที่ครูบอกไปได้ ครูบอกเลยนะว่าคุณจะขายดีตลอดกาลโดยที่ไม่มีคู่แข่ง และไม่ใช่แค่ธุรกิจเดียวด้วยที่คุณจะขายดี ในอนาคตไม่ว่าคุณจะขายอะไรทำธุรกิจอะไรทุกอย่างคุณจะขายดีและเติบโตได้หมด ส่วนใครนะคะที่อยากจะเริ่มทำออนไลน์อยากที่จะสร้าง personal branding นะคะครูมีคอร์สใหม่เป็นคอร์สเรียนสดนะคะ จับมือทำนะคะ ชื่อว่า personal branding super camp นะคะ ในคอร์สนี้นะครูจะสอนคุณในเรื่องของการปรับลุคสร้างภาพลักษณ์ที่ดูพรีเมียม สอนคุณในเรื่องของการทำ branding ออนไลน์ด้วย เพื่อที่จะสร้างตัวตนของคุณเนี่ยให้กลายมาเป็นแบรนด์ และสุดท้ายคุณก็จะขายดีตลอดกาล ขายดีชั่วโคตร ถ้าคุณรู้เรื่องนี้คุณขายดีแน่นอน แล้วเรามาเจอกันในคอร์สนี้นะคะ